หลังจากที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมถอดถอนพระเทพยานมุนีออกจากสมณศักดิ์นะคะทำให้เรียกชื่อพระรูปนี้จึงเหลือแค่เพียงพระธัมมชโยหรือว่าพระไชยบูลย์ สุทธิผลซึ่งเป็นชื่อเดิมของท่านนะคะสมณศักดิ์เป็นตำแหน่งที่พระมหากษัตริย์พระราชทานเพื่อยกย่องพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีขณะที่พระสงฆ์ที่ทำผิดร้ายแรงการถอดถอนก็จะถือเป็นการลงโทษค่ะติดตามจากรายงานของคุณนิติเทพกิ่งชาค่ะ
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องถอดถอนสมณศักดิ์พระเทพยานมหามุนีหรือพระไชยบูลย์ สุทธิผลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี เป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีกระทำความผิดข้อหาร่วมกันฟอกเงินสมคบคิดฟอกเงินและรับของโจร ตามที่ศาลอาญาได้อนุมัติหมายจับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และยังถูกกล่าวหาในคดีอาญาอื่นอีกหลายคดีแต่เมื่อไม่ยอมมอบตัวและหลบหนีคดีจึงไม่สมควรอยู่ในสมณศักดิ์ โดยมีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ถอดพระเทพยานมหามุนีออกจากสมณศักดิ์ตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ พระไชยบูลย์ สุทธิผลอุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญได้ฉายาธัมมชโยแปลว่าผู้ชนะโดยธรรมโดยมีสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เป็นพระอุปัชฌาย์ พระธัมมชโยได้เลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นตามลำดับเรื่อยมาตั้งแต่พระครูประทวนพระครูประเรียนพระครูสัญญาบัตร ก่อนที่เมื่อปีสามสี่จะได้รับพระราชทานสัญญาบัตรแต่งตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญฝ่ายวิปัสสนาธุระ ปีสามเก้าได้รับสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระหรือพระราชภาวนาวิสุทธิ์ ในปีห้าสี่ได้รับพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพหรือพระเทพยานมหามุนีซึ่งเป็นสมณศักดิ์สุดท้าย และนี่เป็นภาพพระธัมมชโยเมื่อครั้งดำรงสมณศักดิ์เป็นพระเทพยานมหามุนีถ่ายภาพคู่กับพัดยศแฉกทรงพุ่มข้าวบินและสัญญาบัตรราชาคณะชั้นเทพ นักวิชาการด้านศาสนาและปรัชญาซึ่งเคยศึกษาวิจัยเรื่องสมณศักดิ์ข้อดีและปัญหาเมื่อเร็วๆนี้ให้ความเห็นว่า สมณศักดิ์เป็นตำแหน่งด้านเกียรติยศที่พระมหากษัตริย์พระราชทานเพื่อยกย่องพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ การถอดถอนสมณศักดิ์ก็ถือว่าเป็นการลงโทษหากพบว่าพระสงฆ์กระทำความผิดร้ายแรงและไม่เหมาะสมกับสมณศักดิ์ที่ได้รับพระราชทาน
เมื่อให้สมณศักดิ์เป็นการให้กำลังใจเป็นการสนับสนุน การถอดสมณศักดิ์ก็คือการลงโทษ นะครับ แต่ว่าการลงโทษนั้นนี้เนี่ย ก็ส่วนหนึ่ง นะก็เพื่อ จะได้ให้ท่านรู้ตัวจะได้กลับเนื้อกลับตัวนะครับ ในกรณีที่ยังกลับตัวได้ใช่ไหมครับ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผิดไปแล้วเกิดได้สำนึกเนี่ยเมื่อลงโทษแล้วก็ยังอาจจะกลับมานะครับทำความดีความชอบเพื่อลบล้างความผิดได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าการการถอดสมณศักดิ์เนี่ยก็เป็นมาตรการหนึ่ง ในการที่จะช่วยสนับสนุนและก็ป้องกันหรือปราบปรามพระที่ท่านจะทำผิดนะครับ
<laughs> มูลเหตุแห่งการถอดถอนสมณศักดิ์จะพิจารณาความผิดทั้งการประพฤติผิดพระธรรมวินัยหรือแม้แต่การผิดกฎหมายบ้านเมืองหากถูกจับลาสิกขาบทก็ถือว่าพ้นจากสมณศักดิ์ทันที
ขึ้นชื่อว่าถ้าผิดกฎหมาย นะครับโดยเฉพาะเป็นคดีอาญาเนี่ยไม่ใช่คดีแพ่ง ก็ ก็อาจจะถือว่าเป็นโทษค่อนข้าง ซีเรียสทางกฎหมายเพราะฉะนั้น ก็อาจจะมีโอกาสนะครับเพราะว่า เหมือนกับว่าต้องดำเนินคดี พอถูกดำเนินคดีก็อาจจะเหมือนกับว่าไม่เหมาะสมถ้าจะให้ครองสมณศักดิ์อยู่นะครับ
สมณศักดิ์เป็นตำแหน่งด้านเกียรติยศที่พระมหากษัตริย์พระราชทานให้พร้อมราชทินานามและพัดยศมีห้าลำดับชั้นคือพระราชาคณะหรือที่เรียกว่าเจ้าคุณมีเจ็ดระดับในจำนวนนี้สูงสุดคือชั้นสมเด็จเช่นสมเด็จพระสังฆราช ถัดจากนั้นเป็นพระครูสัญญาบัตรหรือพระครูพระฐานานุกรมพระปรริญญาและพระครูประทวน ในอดีตมีการถอดสมณศักดิ์พระสงฆ์ที่ประพฤติผิดพระธรรมวินัยมาตั้งแต่สมัยธนบุรีและพระสงฆ์ที่ถูกถอดสมณศักดิ์ครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม คือพระพิมลธรรมและพระศาสนโสพล ซึ่งยินยอมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่เมื่อมีการสอบสวนพบว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จึงมีพระบรมราชโองการคืนสมณศักดิ์ให้ภายหลังส่วนพระสงฆ์ที่ประพฤติผิดจนมีเรื่องอื้อฉาวเช่นอดีตพระยันตะและอดีตพระนิกรมติคณะสงฆ์ระบุว่ามีความผิดขั้นปาราชิก ให้ขาดจากความเป็นพระเป็นวิธีคนละแบบกับการถอดสมณศักดิ์ส่วนในปัจจุบันหลังจากมีการถอดสมณศักดิ์คำเรียกชื่อพระเทพยานมหามุนีจึงเหลือเพียงแค่พระธัมมชโยหรือพระไชยบูลย์ สุทธิผล นิติเทพกิ่งชาสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน